แล้วกระบวนการไพโรไลซิสมันทำยังไงหรือใช้ยังไงครับ
กระบวนการไพโรไลซิสนะคะ หมายถึงการทำลายหรือว่ากำจัดขยะโดยใช้ความร้อนสูง ไม่ให้ออกซิเจนเข้าค่ะ วิธีการวิธีการทำนะคะ ก็นำแยกประเภทขยะค่ะ แล้วนำขยะที่ได้มาถ้าสกปรกนำไปละนำไปล้างทำความสะอาดก่อนค่ะ จากนั้นเปิดฝาถังแล้วนำขยะที่ได้มาใส่ลงไปค่ะ ปิดฝาถังให้แน่นอย่าให้มีออกซิเจนเข้าค่ะ ขยะประเภท พี วี ซี และโฟมไม่สามารถนำมาใช้กับเครื่องนี้ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็น ขยะ เพชร สามารถนำมาใช้ได้เป็นบางชนิดค่ะ ถ้าเป็นขวดไม่สามารถนำมาใช้ได้ เพราะว่าสามารถนำไปรีไซเคิลหรือว่านำไป ขายได้ค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นแบบใส่อาหารสามารถนำมาใช้ได้ค่ะ ก่อนจะจุดเตานะคะ เติมน้ำและน้ำเติมน้ำเปล่าและน้ำปูนใสลงไปในถังจากนั้นทำการจุดเตาแล้วรอหนึ่งชั่วโมงครึ่งค่ะ
ส่วนเชื้อเพลิงในการเผานะครับ เราจะใช้เป็นน้ำมันพืชเก่านะครับ แล้วก็เริ่มเริ่มจุดเผานะครับ ทีนี้เอ่อ อุณหภูมิที่จะเอ่ออุณหภูมิที่เราจะได้น้ำมันนะครับ อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบองศาเซลเซียสถึงสามร้อยองศาเซลเซียสนะครับ ส่วนหนึ่งร้อยห้าสิบองศาเนี่ยเราจะได้เป็นน้ำมันกึ่งเบนซินนะครับ ส่วนสามร้อยองศาเซลเซียสเนี่ยเราจะได้เป็นกึ่งดีเซลนะครับผม ส่วน ความร้อนนะครับ ความร้อนนะครับ จะทำให้ ถุงพลาสติกนะครับ เกิดปฏิกิริยานะครับ คือละลายนะครับ แล้วเป็นไอระเหยนะครับ แล้ว ด้านในถังเนี่ยครับ จะทำเกิดการควบแน่นนะครับ เกิดการควบแน่น ดันไอระเหยนะครับ เดินผ่านตามท่อตามท่อมานะครับ ผ่าน ถังหล่อเย็นนะครับ ถังหล่อเย็นเนี่ยก็จะเกิด ทำการควบแน่นครับทำให้เกิดเป็น หยดน้ำมันได้เล็กน้อยนะครับ แล้วก็ส่วนไอระเหยนะครับ หรือเป็นอากาศนะครับ จะทำการเดินทางไปยังหอกลั่นนะครับ ส่วนหอกลั่นเนี่ย จะ มีตะแกรงดักอยู่นะครับ ซึ่ง จะทำให้เกิด หยดน้ำนะครับ หยดน้ำมัน ซึ่งหล่นไปที่ก้นของหอกลั่นนะครับ ส่วน แก๊สที่ยังเดินทางได้ต่อนะครับ ก็จะไปยังถังเบนซินนะครับผม แล้วก็ส่วน ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ จะไปยังถังกรองนะครับ ส่วนถังกรองเนี่ยครับ เราจะมีน้ำปูนใสนะครับ ซึ่งมีค่าเป็นแคลเซียมไดออกไซด์นะครับ ซึ่งทำปฏิกิริยาครับ ดักตะกอนสิ่งสกปรกนะครับ ที่มาจากไอระเหยมาจาก มาพร้อมกับแก๊สนะครับ ซึ่งจะทำให้ตกตะกอนนะครับ ไปยังก้นถัง แล้วแก๊สที่เราได้นะครับ เป็นแก๊สมันจะเป็นแก๊สบริสุทธิ์นะครับ ซึ่งไม่มีผลกระทบต่อสิ่งสภาพเออซึ่งไม่มีผลกระทบต่อสภาพแวดล้อม ตัวแก๊สเนี้ยยังนำกลับมาใช้เป็นเชื้อเพลิงในการเผาขยะได้อีกครับผม
แล้วในก้นถังมันจะมีอะไรอยู่ไหมในกระบวนการ
จะมีตะกอนค่ะ วิธีการกำจัดของเราก็คือมีสามข้อนะคะ ข้อแรกก็คือนำไปทำแก๊สชีวมวล แก๊สชีวมวลค่ะ แล้วก็อันที่สองก็นำไปผสมกับดินค่ะ อันที่สามก็คือนำตัวนี้นะคะ ไปผสมกับยางมะตอยทำถนนค่ะ
แล้วน้ำที่อยู่ในถังหล่อเย็นกับน้ำที่อยู่ในถังกรองอากาศมันมีการจัดการยังไงในระหว่างที่ใช้มันแล้ว
ค่ะ ในถังน้ำหล่อเย็นนะคะ ก็เราจะเปลี่ยนน้ำใช่ไหมคะ เราก็ต้องหาภาชนะมารองไว้ค่ะ แล้วก็รอให้แห้ง แล้วก็นำน้ำส่วนนี้ไปเทรดต้นไม้ได้ค่ะ ส่วนถังกรองอากาศนี่ก็เออส่วนถังที่มีน้ำปูนใสเนี่ยค่ะ ก็จะเอาไปเทในบ่อบำบัดหรือว่าบ่อเกิกค่ะ
อืมแล้วได้ลองเอาไปใช้กับเครื่องยนต์บ้างหรือยังครับ
ได้ไปใช้แล้วก็กับเครื่องตัดหญ้าค่ะเบนซิน ส่วนดีเซลนี่ยังไม่ได้ทดลอง แต่ว่าเราเอามาใช้กับเครื่องเผาเตาเผาได้ค่ะ เป็นน้ำมันใช้กับเตาเผาของเครื่อง
น้ำมันเชื้อเพลิง
เชื้อเพลิงนี้ได้
แล้วคุณภาพของการใช้กับเครื่องตัดหญ้ามันเป็นยังไง
มันจะมีควันเยอะกว่าน้ำมันในท้องตลาดค่ะ มีควันเยอะกว่ากัน
แล้วได้มองเรื่องของต้นทุนไว้ยังไงต้นทุนเครื่องนี้ทั้งหมด
ต้นทุนในเครื่องนี้จะอยู่ในราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ
แล้วถ้ามีคนสนใจอย่างเงี้ยครับมันก็
ราคาราคาขายเลยค่ะ
ครับผม
หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ
อืม
ถ้าสนใจก็ติดต่อได้นะคะ ที่คุณครูนัทค่ะ
อยากรู้ว่าน้ำมันอื่นมาเป็นเชื้อเพลิงได้ไหมที่ไม่ใช่น้ำมันพืชอ่ะ
ได้ค่ะก็น้ำมันกึ่งดีเซลที่เรากลั่นจากเครื่องนี่เอามาเป็นเชื้อเพลิงได้ค่ะ
ครับแล้วมีอีกไหมที่ถ้าเราไม่ใช้ตัวน้ำมันพืชเนี้ยกับน้ำมันที่เรากลั่นได้
น้ำมันเครื่อง
ก็จะมีตัวแก๊สที่กลั่นได้จากเครื่องนี้แก๊สวนกลับมาใช้เป็นการเผาได้ค่ะ